คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
ที่จะได้ดูคลิปนี้สำหรับกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆก็ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้ขอไปฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรครับผมเตะเวลาตีหนึ่งคู่ระหว่างพีมัดอากายเจอทีมสวอนซีครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะ พีมัดเตะกระชับมิตรปีนี้ไปทั้งหมดสามนัดนะครับ ชนะสองเสมอหนึ่งยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับ ส่วนทีมเยือนเนี่ยสวอนซีสวอนซีเนี่ย เตะไปทั้งหมดหนึ่งนัดนะของกระชับมิตรเสมอไปหนึ่งนัดนะครับจบด้วยสกอร์ศูนย์ศูนย์ พีมัดเนี่ย ที่เตะกระชับมิตรสามนัดของมันเนี่ย มีครึ่งแรกไปทั้งหมดสามนัดนะครับยิงประตูครึ่งแรกเนี่ยและสามนัดที่อุ่นเครื่องเนี่ย กดประตูคู่แข่งไปทั้งหมดสิบสามลูกเลยนะครับและเสียประตูไปแค่สองลูกเท่านั้นส่วนสวอนซีเนี่ยกระชับมิตรแค่หนึ่งนัดผลสกอร์แค่ศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะครับ ส่วนราคาวันนี้เปิดมานะครับให้สวอนซีมาต่อครึ่งควบลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสาม ให้รองพีมัส ศูนย์จุดแปดแปด ส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาสูงสามลูกนะครับ จ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าเก้า จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด และราคาพูให้สวอนซีชนะ หนึ่งจุดหกเจ็ด พูเสมออยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ และให้พู พีมัสอากายชนะ สามจุดเจ็ดห้า นะครับซึ่งราคาพูตรงนี้ผมบอกเลยว่าภาษีของสวอนซีมีดีกว่าชัดเจนนะครับ และราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับก็ยังให้สวอนซีต่อครึ่งควบลูกเหมือนเดิมครับผมจ่าย ศูนย์จุดเก้าสาม ให้รองพีมัส ศูนย์จุดแปดแปด นะครับและราคาสูงต่ำเนี่ย ของปัจจุบันนะเหลือ สองจุดเจ็ดห้า แล้วนะครับจ่ายสูง ศูนย์จุดเจ็ดห้า จ่ายต่ำ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ถือว่าจ่ายต่ำน้ำล้นเลยนะครับและราคาพูปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ให้พีมัสอากายชนะ สามจุดเจ็ดห้า และให้พูเสมอ สามจุดแปดศูนย์ และให้ พูสวอนซีชนะ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ซึ่งถ้าเรา เปรียบเทียบราคาตั้งต้นและราคาตั้งและราคาปัจจุบันของราคาพูเนี่ยเจ้าเริ่มให้ความสำคัญกับพีมัสแล้วนะครับว่าสวอนซี คืนนี้น่าจะเหนื่อยนะครับ และราคาสูงแรกวันนี้เปิดมานะคู่ของพีมัสเนี่ย เปิดมาสกอร์สูงแรกวันนี้เปิดมาลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับจ่ายสูง หนึ่งจุดเก้าสาม จ่ายต่ำ หนึ่งจุดแปดหก และแฮนดิแคปเนี่ยให้สวอนซีซิตี้เนี่ยเป็นแบกราคาต่อปอปอนะจ่าย หนึ่งจุดเก้าสี่ ให้รอง หนึ่งจุดแปดห้า และราคาพูเสมอครึ่งแรกของวันนี้อยู่ที่ สองจุดสามห้า และพูให้สวอนซีชนะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งแปด และให้พีมัสอากายชนะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า นะครับ ซึ่งราคาพูแรกเนี่ยให้สวอนซีชนะ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ คือราคาตรงนี้เป็นราคาของบอลที่ต่อลูกควบนะ แต่ที่ผมดูสกอร์ของแฮนดิแคปเนี่ยครึ่งแรกเปิดมาแค่ครึ่งควบลูก และราคาปัจจุบันเนี่ยก็ยังให้สวอนซีต่อ ครึ่งควบลูกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าให้พูชนะตอนนี้ขยับไปที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ และถ้าเราเปรียบเทียบ พูปัจจุบันและ และพูก่อนหน้าปัจจุบันเนี่ยที่เปิดออกมาเนี่ยถือว่าเป็นลักษณะแบบว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ เพราะพูเสมอจาก สี่จุดห้าศูนย์ ที่ผมบอกไปตอนนี้พูเสมออยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ และให้พีมัชชนะจาก ห้าจุดห้าศูนย์ และตอนนี้ให้พีมัชชนะ สามจุดเจ็ดห้า ซึ่งผมมองว่ามันไม่ใช่งานง่ายสำหรับสวอนซีเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพีมัชเนี่ยเล่นกระชับมิตรปีนี้ไปสามนัดเนี่ยถือว่าโอเคนะ มีความมั่นใจนะ ยิงคู่แข่งได้เยอะด้วย แล้วก็เสียประตูก็น้อยด้วย ส่วนสวอนซีเนี่ยเพิ่งออกกระชับมิตรแค่หนึ่งนัดเท่านั้น ซึ่งรูปเกมของสวอนซีเนี่ยน่าจะไม่ เข้าร่องเข้ารอย แต่วันนี้มาแบกราคาแฮนดิแคปครึ่งครบลูก ซึ่งคืนนี้ผมมั่นใจว่าถ้าจะยิงกันถ้าออกรา ถ้าออกเสมอก็ต้องเสมอแบบมีสกอร์ หรือไม่ก็เป็นฝ่ายพีมัตอากายนี่นะครับ ที่จะยิงสวอนซีได้ด้วยเรทราคาตรงนี้นะ ผมมั่นใจเลยว่า ลุ้นประตูทั้งสองฝ่ายครับผม ก็ วันนี้ก็ไปสกอร์สูงครึ่งแรกพีมัตครับผมเจอสวอนซีฟุตบอลกระชับมิตรเตะเวลาตีหนึ่งนะครับ ถ้าครึ่งแรกไม่มาก็ตามกระแทกครึ่งหลังทันที ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้น เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้น รับรองกลุ่มนี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับ ก็สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับผม สวัสดีครับ